สวัสดีครับ กินกับกี้อร่อยทุกอย่าง เพราะไม่อร่อยเราไม่กิน วันนี้ครับทุกคนเราได้เมนูพิเศษมาหอยนางรมอ้าวคนอยู่ไหนครับทุกคน <laughs> พิเศษกันนิดนึงขอเสียงปรบมือต้อนรับ มาหน่อยเร็วดนตรีมาหน่อย <laughs> ทุกคนครับมาพร้อมกับลุคใหม่ครับ สงกรานต์เนาะ กระสีเปรี้ยวๆแน่จักหน่อยหนึ่งกับสีผมใหม่ครับทุกคนนี่เป็นยังไงกันบ้าง พี่น้องกับสีผมหงอกของข่อย <laughs> สีผมหงอกครับไปทำที่ร้านแล้วก็บอกช่างว่าเอาสีเดียวกับเปลือกหอยนางรมนะครับเป็นสีเทาๆหน่อยเอ้ยได้อยู่นะคืออยู่นะได้กันเลยนะครับนี่แหละนะครับก็สงกรานต์เนาะก็จะได้แบบว่าเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนสีสันหน่อยนะครับก่อนอื่นก่อนที่จะดูคลิปนี้กินไปด้วยกันนะครับขออนุญาต ขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่วันนี้นะครับยอด Subscribe ถึง 10,000 sub แล้ว <laughs> ดีใจดีใจจริงๆครับดีใจที่ทุกคนชื่นชอบคลิปนะครับแล้วก็กี้เองก็จะพยายามตั้งใจทำในทุกๆคลิปให้ดีๆแล้วก็ทุกคนจะได้ดูแบบเพลิดเพลินไปด้วยกันนะครับทุกคนที่เข้ามาชื่นชอบมากๆเลยนะครับว่าชอบคลิปชอบสไตล์ในการกินของเราอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยให้เราได้เดินต่อไปจะตั้งใจทำทุกๆคลิปให้ดีไม่ให้ทุกคนผิดหวังนะครับยังไงมีอะไรก็แนะนำติชมกันมาได้เลยนะครับแต่เดี๋ยวจะมีเป็นคลิปพิเศษอยู่นะครับกับการฉลอง 10,000 sub ใครอยากให้กินอะไรเม้นใต้คลิปนี้ให้หน่อยนะครับอีกประมาณสัก 2-3 วันเดี๋ยวเราไปหามากินกันใครโหวตอะไรมาเยอะๆเดี๋ยวจะไปหามากินกันเพื่อเป็นการฉลอง 10,000 sub เพราะว่าจริงๆหอยนางรมเนี่ยไม่ได้ตั้งใจว่าจะเป็นการฉลอง 10,000 sub พอดีว่าไปทำบุญมาครับวันที่ 11 เมษายนไปทำบุญที่วัดมเหยงจังหวัดอยุธยาไปทำบุญทอดผ้าป่าแล้วก็เลยไปได้หอยมาจากตลาดกลางอยุธยาเหมือนเดิมก็วันนี้ก็เลยจะเอามากินไปด้วยกันแบบนี้นะครับได้มาทั้งหมด10ตัวเหมือนเดิมครับทุกคนแต่ว่าวันนี้ได้8ตัวละ80 บาทนะครับตัวใหญ่ๆเป้งๆแบบนี้เลยนะครับ น่ากินน่ากินน่ากินมากนะครับนี่แบบนี้เลยทุกคนขาวๆนะครับ น่าอร่อยนะครับก็เป็นเมนูที่เอาไว้กินในช่วงสงกรานต์นี้ได้นะครับอ่ะไปกินกันเลยเนาะเราพูดเยอะแล้วในต้นคลิปวันนี้นะครับขออนุญาตพูดเยอะสักนิดนึงเพื่อเป็นการขอบคุณทุกคนจริงๆขอเริ่มจากตัวนี้เลยเมื่อกี้ที่เอามาโชว์นะครับ ไปกันเลยนะ วันนี้มีพริกเผาแล้วก็น้ำจิ้มครับเราจะไม่ยอมกินน้ำจิ้มของทางร้านอีกแล้วนะครับเป็นน้ำจิ้มของเราเองนะครับ คราวที่แล้วไงเอามาปุ๊บแล้วก็เป็นน้ำจิ้มของร้านเพราะว่าขี้เกียจตำเองปรากฏว่าไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ ได้มากได้มาก หอมเจียวอย่าลืมมันเป็นของคู่กันนะครับ น้ำจิ้มเหมือนจะไม่พอว่ะ เอาอีกเอาอีก มะนาวหน่อยนึงครับบีบลงไปครับจะได้เพิ่มความเปรี้ยว แล้วก็ฮุบลงไปเลยครับ อร่อยมากนี่กับน้ำจิ้มเราเนี่ย ไม่เคยผิดหวังกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของตัวเองจริงๆมันดีมากครับทุกคน นะครับจริงๆมีให้สูตรไปเรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้นะครับเราก็ปั่นเหมือนเดิมทุกครั้งเลยนะครับไปหาดูได้นะครับอยู่ในตัวประมาณเลื่อนลงไปสักนิดนึงครับ เฮ้ยบีบมะนาวลงไปอ่ะดีมากเลยครับเพราะว่ามันได้กลิ่นของมะนาวอ่ะนิดนึงแบบโดยที่มันไม่ได้เปรี้ยวจากตรงนี้มากนะครับ เพราะว่าเราเป็นคนไม่ชอบกินเปรี้ยวเท่าไหร่ จิบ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  หอยอวบมาก อวบมาก เต่งตึง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย <laughs> เธอยังไม่ตายเหรอนะฮะ ลองกินแบบไม่ฮูบดูไหมครับลองเอามาจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดดู โอ้โหตัวเท่าแก้วอะครับทุกคน จิ้มซีฟู้ดดูครับ ไปกันเลยนะครับ กินพริกเผาตาม อร่อย บีบมะนาวก่อน สีผมเนี่ยได้อีหลีไหมหัวงอก อยากลองหัวงอกแบบที่หน้ายังไม่แก่มากอะครับ <laughs> อันนี้เป็นน้ำจิ้มอะไรก็ไม่รู้ครับทางร้านเขาให้มาเป็นเหมือนน้ำจิ้มเดี๋ยวขอชิมก่อน น้ำจิ้มแจ่วมันจะเข้ากันเหรอครับ เหมือนน้ำจิ้มแจ่วเลยอะ บีบมะนาว โอ้ยน่ากินมากอันเนี้ย หอยหวานมาก หอยเต็มปากเต็มคำ ทุกคนน้ำจิ้มแจ่วไม่ผ่านครับเก็บ <laughs> เก็บตัวเลยเธอ ไป แล้วก็ ฮูบฮูบฮูบ อร่อยมาก กลิ่นมะนาว น้ำจิ้มซีฟู้ด พริกเผา แล้วสุดท้ายตามด้วยเนื้อหอย มีคนแนะนำมาครับว่าใช้ช้อนตักกินก็ได้ไม่เห็นต้องแบบมาฮุบฮุบฮุบกินเลยนะครับจริงๆอยากจะบอกว่ามันได้อรรถรสที่แตกต่างกันทุกคนการแบบฮุบกินเนี่ยมันจะมีความที่น้ำจิ้มอ่ะมันถูกกับลิ้นในลักษณะที่แบบว่า มันไม่เหมือนการใช้ช้อนนะครับยังไงมันก็ต้องกินแบบเนี้ยแล้วมันจะได้อีกรสชาติหนึ่งถ้าเกิดว่าเรากินแบบใช้ช้อนมันก็จะเป็นเหมือนเรากินหอยนางรมที่เขาแกะมาแล้วอ่ะแล้วเป็นถุงอ่ะแล้วเราใช้ช้อนกินอ่ะโอเคมันก็จะเป็นแบบอีกแบบนึงแต่ถ้าเกิดกินเป็นตัวเนี่ยมันต้องแบบนี้ครับต้องกินจากฝาแบบเนี้ยมันจะแบบ คือที่สุด บอกเลยนะครับว่าคือที่สุดจริงๆ ก็ต้องอาศัยเวลากินหน่อยแบบปรุงสักนิดนึงแต่ว่า ถึงอกถึงใจดีจริงๆนะครับ กี้ว่าการบีบมะนาวลงไปก่อนที่จะกินนิดนึงเนี่ยมันดีมากๆเลยนะฮะ ตัวใหญ่ๆเป้งๆตัวนี้ขอกินอีกแบบหนึ่งดีกว่า นะครับกินแบบ ถ้าปาดน้ำจิ้ม บีบมะนาวบีบมะนาวลงไป แล้วก็เตรียมฮุบฮุบฮุบเอามุมไหนดีที่ไม่บาดปาก หอมมะนาวมาก ตัวสุดท้ายครับ พริกเผาหมดพอดี ไปกันเลยนะครับ เสียงเคี้ยวหอย หวาน อร่อย ไม่คาว ดีมากครับ ตัวละ80 บาทเอง เรียบร้อยครับกับเมนูหอยนางรมทั้งหมด10ตัวของเรานะครับอันนี้เหลือแต่ฝานะทุกคนเอามาจัดจานให้มันดูเต็มๆเฉยๆนะครับ มาถึงตรงนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่มาติดตามกี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe จนเรามาถึง10,000 sub ตรงนี้แต่เรายังเดินหน้าต่อไปครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นจริงๆแต่ว่าถ้าจุดเริ่มต้นไม่มีทุกคนมาอยู่ตรงนี้ก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่สามารถเดินมาถึงตรงนี้ได้ขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจจริงๆครับนะฮะส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากให้กินอะไรในการฉลอง10,000 sub นะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะได้หามากินกันภายในช่วงสงกรานต์นี้แหละนะครับผม อย่าลืมเอาเมนูไปทำกินกันในครอบครัวได้นะครับหรือว่าไปหาซื้อมากินกันในช่วงสงกรานต์ไม่ได้ไปไหนก็อยู่ที่บ้านดูกี้นะจ๊ะ <laughs> เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเรากินอร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินนะครับจะได้กินแซ่บกินนัวไปด้วยกันในช่วงสงกรานต์อยู่กับครอบครัวก่อนเนาะช่วงนี้นะครับก็จะได้ดูแลสุขภาพของตัวเองไปนะครับเป็นห่วงทุกคนนะครับ ดูแลตัวเองกันด้วยลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ